คนไข้อยู่ในภาวะสะเทือนใจมากค่ะ เมื่อวานฟื้นมาทีนึงแล้ว ก็ร้องไห้จนเป็นลมไปอีก
ขอบคุณครับ
คนรักกันเขาทำร้ายกันแบบนี้เหรอ เห็นกับตัวไหนบอกว่าคุณรักฉันไง ตลบตะแลงทั้งเพอะ
คุณสวมเขาให้กับผมก่อน คุณให้ผมอดทนไม่ตอบโต้เหรอบ้าเปล่า
ฉันบอกไปกี่หนแล้วฮะ ว่าฉันไม่เคยคิดอะไรที่มันเป็นชู้สาวกับลวินเลย ใช่ฉันกราบเท้าสาบานเลยไหม
คุณคิดคุณจะหลอกผมได้เหรอ คุณร่วมมือกับไอ้ลวิน ฆ่าพี่คิน และคิดจะแบ่งสมบัติกัน โยนความผิดมาให้กับผม นึกไม่ออกเลยจริงๆเลย ว่าผมเคยรักผู้หญิงที่แปดเปื้อนคาวโลกีอย่างคุณได้ยังไง
ฉันไม่ได้มั่วของคุณนี่ มั่วได้แม้กระทั่งลูกสาวเพื่อนมาทำเมีย เรื่องนี้ฉันบอกคุณโพคินตั้งแต่แรกเขาได้เฉดหัวคุณเท่งไป
คุณควรที่จะขอบคุณผมมากกว่านะ คุณรู้ไหม ถ้าผมไม่เอาสลาลินมาทำเมียตั้งแต่แรก มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราสองคนบ้าง
คุณอย่ามาอ้างเลย คุณอยากได้มันอยู่แล้วนี่ คุณถึงได้นอกใจฉันอะคุณน่ะมันต่ำสามีกว่าฉันสิ
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาลื้อฟื้นเรื่องบ้าบอพวกนี้นะ คุณรู้ไหมทำไมผมต้องถ่อมาถึงที่นี่ ผมอยากจะมาบอกทางรอดสุดท้ายให้กับคุณเอาบุญ ถ้าคุณไม่อยากโดนล่างแหไปกับผัวหนุ่มของคุณ โยนความผิดไปให้มันทั้งหมด
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
คุณจะรักตัวเอง หรือรักมันมากกว่า คุณต้องเลือกเอา
คุณนี่มันเลือดเย็นที่สุด
เมื่อความรักมันเปลี่ยนเป็นความแค้น มันก็จะสนุก แล้วก็น่าลุ้นแบบนี้แหละ เมื่อลวินโดนจับ คุณจะได้กลับไปเป็นคุณนายเจ้าของบ้าน และผมมีแผนให้กับคุณด้วย ผมจะให้คุณยื่นเรื่องต่อศาล ให้นางโสภิตา มันเป็นผู้ไร้ความสามารถ ทีนี้ คุณก็ได้เป็นผู้อนุบาลมรดกแต่เพียงผู้เดียว
ที่คุณทำดีกับฉัน เพราะคุณต้องการแบ่งมรดกคนละครึ่งใช่ไหม ฉันไม่มีวันให้คุณบีบฉันได้หรอก ฉันจะแจ้งตำรวจว่าคุณค้ายา ทีนี้คุณก็จบ
คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าเส้นทางการเงินของคุณที่ผมโอนรายได้ไปให้ ผมก็มีเหมือนกัน ถ้าผมจบ คุณก็ดับ หลังจากแบ่งสมบัติกัน เราต่างคนก็ต่างเดิน ผมจะให้คุณอาศัยรถไปสถานีตำรวจด้วยกัน ไป
ปวดหัว โอ๊ยทำไมฉันปวดหัวอย่างนี้ โอ๊ยปวดหัว ฉันปวดหัว พยาบาลช่วยด้วยฉันปวดหัวฉันปวดหัว
พยาบาลมานี่ด่วน
ทำไมมันปวดอย่างนี้ โอ๊ย ทำไมมันปวดขึ้นมาอีกแล้ว
บัคกะบูอินเตอร์